เขาเห็นอย่างเราเห็นอย่างเขาเห็นอย่าง แล้วเราจะคุยกันได้ขนาดไหน
ครับ เวลา บางทีเราแนะนำอะไรเขาไป เขาก็คิดเห็นไม่ตรงกับที่เราแนะนำเราก็บางทีเราก็เบื่อแล้วนะ
ใช่ แล้วที่สำคัญที่สุดอาจารย์เห็นมากกับเขาเวลาเนี้ย
ครับพี่
จิตอาจารย์เปิดกว้างมากกับเขา
เข้าห้องไหน
ผมไม่ได้ยอนะ
ผมเข้าห้องไหน ผมก็ไม่ทนนะ ห้านาทีสามนาที ทักทายนิดหน่อยก็ออกอีกแล้วทำไมผมเอ๊ะเบื่อง่ายเนาะ เพราะเพราะคุยคุยคุยไปแล้ว
เพราะเพราะเพราะ
ไม่ไม่คุยยืดเยื้อเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่อยู่เป็นวัน
เพราะอะไรเพราะจิตอาจารย์เปิดแล้วไง
ๆอ๋อ
เปิดเห็นสัจจะแล้วเห็นความจริงเห็นสีตาแล้ว พอเห็นสีตาแล้วอาจารย์จะเอาอะไร
ครับ
อาจารย์ไม่มีอะไรจะเอาอะไรสักอย่างอะไรเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลย
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วจะไปทนฟังไอ้ห้องนั้นเดี๋ยวจะไปนิพพานนี่จะไปนิพพาน นะพูดเมื่อกี่ครั้งจะไปนิพพานไป
เพอเจอ เพอเจอไปงั้นนะ
ฟังกี่ทีกี่ทีก็จะไปนิพพานจะไปนิพพานกัน
ที่จริงที่จริงไม่ต้องไปเพ้อเจ้อถึงนิพพาน เอาอย่างตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าจิตเราสงบได้นี่ก็ผมถือว่ามีความสุข ก่อนที่เราจะตายแล้ว
อาจารย์จิตอาจารย์เปิดเห็นอนัตตาเมื่อไหร่นั้นอาจารย์ไปนิพพานแล้ว
ครับพี่
เข้าใจหรือยัง เข้าใจคำพูดนี้ไหม
นิพพานคนเป็นนะ อารมณ์นิพพาน
ถ้าจิตอาจารย์เห็นอนัตตาเมื่อไหร่
ครับ
ตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออกนั่นคือนิพพาน
ครับ
พูดอย่างนี้เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
อืมทุกวันจิตผมเป็นอนัตตาเวลาเวลาทุกข์เข้ามาผมว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาสัพเพธัมมาอนัตตา
ครับ
ก็ท่องอยู่แค่นี้ล่ะคาถา
สัพเพธัมมาอนัตตา
แล้วจิตเราก็
สัพเพอนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่ แล้วก็สุญญตาตถาตาสัมมยตาอนัตตา
ครับ
แค่นี้อาจารย์ แล้วอาจารย์ชอบอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไปรุงรังให้มากมาย ไอ้นนก็เก็บใส่ไอ้นี่ก็เก็บใส่ เก็บใส่ใส่หาบแบกไม่ไหว จำไม่ได้สักเรื่อง
ปัญหาเอาอะไรไปเก็บ อาจารย์เอาอะไรไปเก็บอาจารย์ไม่มีอะไรจะให้เก็บเพราะเป็นอนัตตาหมดอะไรทุกอย่างอนัตตาหมดอาจารย์ไปเก็บ
ใช่แต่นี้เราก็เก็บเอาเนื้อเนื้อเก็บที่เป็นสาระสาระเลย
ก็นี่และอนัตตาคือสาระ
อนิจจังทุกขังอนัตตาธรรมา อนัตตาแล้วก็ แล้วก็สุญญตา ตถาตาตามยตาอนัตตา อืม
อาจารย์เห็นแค่นี้อาจารย์จะไปเก็บอะไรเพราะเก็บไม่ได้ไม่มีอะไรเก็บได้
ก็ เก็บไม่ได้แล้วไม่มีอะไรเก็บแล้ว ก็เราได้อันนี้แล้วอย่างอื่นก็ไร้ค่าไปหมดแล้ว
เพราะไม่มีให้เก็บแน่อาจารย์
ครับ
สัพเพธรรมานัตตาเนี่ยอาจารย์ไปเก็บอะไรครับ
ครับ
อนิจจังทุกขังอนัตตาอาจารย์จะไปเก็บอะไรครับจบด้วยอนัตตาอาจารย์จะไปเก็บอะไร ไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว
ครับพี่
เออหรือสุญญตาตถตาตัมมยตาและอนัตตาเนี่ยอาจารย์จะไปเก็บอะไร
ครับ
ก็จบด้วยอนัตตาเนี่ยอาจารย์จะไปเก็บอะไร
ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า เหมือนกับผมดูร่างกายที่มีอาการเจ็บป่วยอะไรนั้นก็เป็นเรื่องของร่างกายเองไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย ก็เป็นไปตามสภาพเขาได้เวลาที่จะต้องทรุดโทรมไปตามสภาพ
ถูกต้อง
จะต้องหงิกหงิกงองอตึงตึงหย่อนหย่อนอะไรของเขาไปแล้ว ส่วนของเราจิตของเราผ่องใสไปแล้ว
อันที่จริง
ผมว่านึกไปอย่างนั้นนะพี่
อันที่จริงแล้วถ้านึกให้ถูกก็คือ ตัวของอาจารย์ก็ไม่มี
ครับครับ
ขณะนี้ก็ไม่มีอาจารย์วินัย
ครับ
ไม่มีสมมติกูชั่วคราวเท่านั้นเอง จนสุดท้ายก็ไม่มีนี่คือความจริง
ครับ
ไม่รู้จะสมมติไปได้อีกสักกี่ปีนี่สมมติมาเจ็ดสิบเท่าไหร่ละ
ครับ เจ็ดสิบหก
สิบหกปีแล้วใช่ไหม
เจ็ดสิบหกเต็มบริบูรณ์
อ่า อ่าถ้า ถ้าสมมติไปสักห้าปีล่ะ
ก็แปด
สุดท้ายก็ เป็นอนัตตาหมด
แปดสิบสอง อีกห้าปีก็แปดสิบสอง
อืม
ถ้า ถ้ายังอยู่ในสภาพอย่างนี้ไม่เลวไปกว่านี้ก็น่าจะอยู่ได้
นะ ถึงจะอยู่ได้อาจารย์ก็อยู่แบบไม่มีไม่ใช่อาจารย์วินัยอยู่นะ อาจารย์วินัยก็ไม่มีขณะนี้ก็ไม่มี
ครับ ขณะนี้ก็ไม่มีนะ
ขณะนี้ผมก็มีสมมติอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง
ครับ มี
อาจารย์ว่าจริงไหม
ครับ มีแต่จิต จิตวิญญาณ ที่ไม่ปี ไม่มีตัวมีตน มาแฝง
ใช่ คือ
แฝงร่างแฝงหุ่นอยู่ หุ่น
อาจารย์มองเห็นได้ขนาดนี้ทุกลมหายใจเข้าออกอาจารย์ก็นิพพานแล้ว
หุ่นไล่กา
อืม
เป็นหุ่น
ถ้าจิตอาจารย์เปิดอืม เพราะเวลาอาจารย์ไปฟังห้องนั้นอาจารย์จะฟังได้ไม่นานเพราะอาจารย์รู้แล้วว่าไม่ใช่
ครับ
คุณธรรมะกันแบบนี้ของหลอกไม่ใช่ของจริง คุยของจริงคุณต้องคุยเรื่องอนัตตาอย่างเดียว
ครับ อย่างเดียวอนัตตา
ผมผมสรุปอย่างนี้ คำสอนของพระพุทธเจ้า สรุปจบเพียงคำเดียวคือ คำสอนของพระพุทธเจ้าสรุปจบเพียงคำเดียวคือตอบได้ไหมอาจารย์ตอบได้ไหม
คืออนัตตา
ถูกต้องเก่งมาก
คำเดียวก็คืออนัตตา ถ้าถ้าถ้าหลาย
อาจารย์ไม่จริงไหม
ถ้า ถ้าสามคำก็ อนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้า
ก็จบที่อนัตตาเหมือนเดิม
ครับ
สามคำก็จบที่อนัตตาเหมือนเดิม
ครับ
สัพเพธัมมาอนัตตาก็จบที่อนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาก็จบที่อนัตตา
ถ้า ถ้าถ้าเป็นถ้า ถ้าเป็นสี่คำขึ้นมาก็ธรรมาอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเป็นห้าคำขึ้นมาก็เป็นตถาตาขึ้น
สุญญตาก่อนสุญญตาตถตาอตมยตาสี่คำ
สุญญตา สุญญตาตถาตา อตมยตา
อตมยตา
แล้วก็เป็นอนัตตา
แล้วก็อนัตตาก็จบที่อนัตตาเหมือนเดิม
ครับ
ถูกไหม
อนัตตา อนัตตา
คำสอนพระเจ้าสรุปจบเพียงคำเดียว รู้อนัตตาคำเดียวจบเลย
ครับ รู้อนัตตา ก็ว่างหมดแล้วพี่ ถ้ารู้อนัตตา ถึงจะไม่สำเร็จเลิศลอยอะไร แต่ แต่พอรู้ถึงอนัตตา เข้าใจอนัตตานี่รู้สึกจะเวิ้งว้างแบบว่างไปเลยนะพี่
เออไม่ใช่แบบนั้นอาจารย์ อนัตตาไม่ใช่แบบนั้น อาจารย์ไม่ใช่ว่างแบบนั้น ความหมายไม่ใช่แบบที่อาจารย์เข้าใจอนัตตาเนี่ยคือความว่างเปล่าไม่มีไม่มีสภาวะไม่มีลักษณะ ไม่มีชีวะไม่มีสัตว์สัตว์สัตวะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มี
ไม่ใช่ว่างแบบว่างๆไม่มี
ไม่มี
ก็ไม่มี
คือ คือ คือถ้าพูดคำเดียวคือบอกไม่มี
ลักษณะก็ไม่ คือไร้ก็ใช้คำว่าไร้ ไร้สภาวะ
ครับ
นะ
ครับไป
ไร้ลักษณะเห็นไหม
ครับ
ไร้บุคละเห็นไหม ไร้สัตวะ
ครับ
สีไร้
อืม
นี่คือคืออนัตตา
ครับ
หรือสุญญตาก็เหมือนกัน
ถ้าถ้าสั้นที่สุดก็บอกไม่มีอะไร
สุญญตาเพราะความว่าง
ความไม่มีอะไร
เพราะว่า คำว่าไม่มีก็จะมีซ้อนซ้อนขึ้นมาอีก ถ้าไม่มีก็ต้องมีซ้อนขึ้นมาถ้าใช้คำว่าไรเนี่ย อาจารย์จะใช้คำอะไรมาเป็นคำตรงข้ามถ้ามีก็มีคำไม่มีถ้าไม่มีก็มีคำว่ามีตรงข้ามกันตลอดเวลาเป็น
อ๋อ ถ้าไร้นี่ใช้คำเดียวเลยนะ
ไม่ได้ต้องใช้คำว่าไร
ไร้
คำเดียวจะ
ไร้สิ้น
ความว่างเปล่า ถูกไหมอาจารย์
ไร้สิ้น ไร้สิ้น ทุกอย่าง
ไร้สภาวะ ไร้สภาวะไร้ลักษณะ
ไร้สภาวะไร้ตัวตน
เห็นไหม ไร้ตัวตนไร้ลักษณะไร้สภาวะไร้บุคละตัวตน
ไร้บุคละ
ไร้สัตวะ
ไร้สภาวะ
ไร้บุคละ ไร้สัตวะสัตวะคือสัตว์แล้วถ้าเป็นสัตว์ก็เรียกว่าสัตวะถ้าเป็นคนเรียกบุคละ
บุคละ
อืม
บุคลากร บุคละ
บุคละคือตัวบุคคลน่ะไม่มีตัวสัตว์ก็ไม่มีไร้
ครับ
สัตว์ก็ไม่มีคนก็ไม่มี ลักษณะก็ไม่มี หรือความหนาความยาว
ไม่มีตัวตนไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล
ไร้ลักษณะไร้สภาวะ สภาพร้อนเย็นหนาวไม่มี นะหรือกว้างยาวสูงไม่มี
ก็
อาจารย์เข้าใจไหมไร้ลักษณะ
ครับ
ลักษณะมีสามอันกว้างยาวสูงอะไรเงี้ยเป็นลักษณะ
ครับ ครับท่าน
นะ ไร้สภาวะร้อนเย็นร้อนเย็นเย็นอ่อนร้อนแข็งเนี่ยสภาวะ
ครับ
ไม่มี ไร้สภาวะไร้ลักษณะ ไร้บุคละไร้สัตวะ
ไร้ลักษณะ อ่า
ต้องเข้าใจอย่างนี้อาจารย์ถึงจะเข้าใจคำว่าว่างเปล่าแปลว่าอะไร ไม่ใช่ห้องว่างๆไม่ใช่ไม่มีอะไร
ไร้สิ้น ไร้สิ้นทุกอย่าง
นะ อะไร อะไรคืออาจารย์เข้าใจตรงนี้ตลอดเวลา
ครับไร้สิ้นทุกอย่าง
อาจารย์ก็จะเข้าใจอนัตตา อาจารย์เข้าใจตรงนี้ตลอดเวลาอาจารย์จะเข้าใจว่านี่คืออนัตตา
nothing
เมื่ออาจารย์เข้าใจอนัตตาอาจารย์ก็จะเข้าใจนิพพาน
ครับ all nothing all nothing ไร้ทุกอย่าง
อืม
อืม
everything everything nothing
ครับ everything nothing โอเค
everything is nothing everything is nothing
yes
อืม ไม่มีอะไรทีนี้ภาษาไทยใช้คำว่าไม่มีไม่ได้ต้องใช้คำว่าไร้
ครับ อืม
ไร้ลักษณะ ไร้สภาวะไร้ลักษณะ ไร้บุคละไร้สัตวะ นี่คือ สภาพของความว่างเปล่าในความหมายของอนัตตา
ครับ
จบนะวันนี้จบอย่างนี้ก่อน
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นก็นอนหลับให้ฝันดีนอนหลับให้ฝันดีนะ
เช่นเดียวกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีเช่นเดียวกันครับ